เอ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป Deck Profile นะครับสำหรับ Bermuda Triangle สาย Pacifica นั่นเองนะครับผมก็เป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Bermuda Triangle ในชุดใหม่นี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ อย่างแรกตัวเริ่มนะครับ จริง ๆ แล้วตัวเริ่มเนี่ยพี่โอ๊ตใส่ตัวนี้ให้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เหลือเนาะจาก 3 สายที่ออกมาใหม่ ก็เลยใส่ตัวนี้นะครับ จริงๆจะใส่เป็นลิเวียหรือคอรอนเพื่อหลอกล่ออีกฝ่ายก็ได้นะครับ ว่าอ๋อเราเล่นคอรอนนะ เราเล่นลิเวียนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพี่โอ๊ตใส่ตัวนี้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าพี่โอ๊ตไม่ได้สนใจหรอก <laughs> ว่าจะต้องอ๋ออีกฝ่ายเป็นยังไงเวลาแข่งจริงเราบอกตัวเริ่มอยู่แล้วนะครับผม trigger ครับ ก็ เหมือนปกติก็คือ คี8 draw 4 heal 4นั่นเองนะครับผม ก็คิดว่าจะเป็นมาตรฐานของเงือกแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวของ deck นี้เนี่ย จริงๆ สามารถใส่ดอเยอะได้นะ สมมุติว่าคนจะเล่นแบบเป็นคี6ดอ6ก็ได้ คี7ดอ5ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัว deck เนี่ยค่อนข้างมือต่ำพอสมควร แต่ถ้า เล่นดีๆ มือก็ไม่ต่ำเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตีทั้ง3ได้นั่นเอง ซึ่งพี่โอก็ใส่คีมาเพื่อกดดันนะครับผม ต่อไปไปที่เกรด1ครับ เกรด1เนี่ย ถ้าเราเล่นพาซิฟิก้าก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างตัวของเซริโอก็จะใส่ไว้ 4 ใบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมี skill auto ในช่อง van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1เปิด top card 7ใบ หยิบ top idol ฟาซิฟิก้าหรือตัวของ ตัวรองอ่ะ อูซูล่าเนี่ยจากที่เปิดเจอเนี่ยไม่เกินอย่างละ1ใบขึ้นมือ ก็คือหยิบได้ทั้ง2ใบเลยนะครับผม ซึ่งทั้ง2ใบนี้เนี่ยเราก็จะใส่ใน deck มาเหมือนกันนะครับ และถ้า มันใช้ skill เนี้ยระหว่างที่ vanguard ทั้งสองฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งสามารถจ่าย cost โดยการ soul blast แทนได้นั่นเองนะครับผม ก็ สมมติว่า ในกรณีที่เราเริ่มหลัง เราจะไม่มี counter blast เพราะอีกฝ่ายไม่ได้ตีเราถูกต้องไหมครับ วันนี้เนี่ยเวลา ride van มาปุ๊บเราสามารถใช้ soul blast โดยการที่รัน ride ทับตัวเริ่มเนี่ย soul blast ตัวเริ่มออกเพื่อเปิด7ในการใช้ skill นี้ได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวที่มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งต้องใส่4นะตัวเนี้ย ต่อไปก็จะเป็นตัวของลาโพ ลาโพเนี่ย จากที่พี่โอ๊ตลองเล่นมาจริงๆเนี่ย บางทีก็ได้ใช้บางทีก็ไม่ได้ใช้ ตอนนี้มี skill บอกว่าในช่อง rear guard เท่านั้น auto หลังจากมัน boost ให้ rear guard counter blast 1เอาขึ้นมือหยิบเปิด top 7หยิบปาซิฟิก้าจากที่เปิดเจอไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะครับผม ตัว deck มันเนี่ยพี่โอ๊ตมองว่าใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะ ในการหาปาซิฟิก้า ซึ่ง มันมีตัวที่ดีกว่านี้ อย่างเช่นตัวนี้ counter blast 1เปิด7หาตัวรองก็ได้ รวมถึงตัวอื่นใน deck เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบางทีมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าบางสถานการณ์ที่มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมันก็ต้องใส่ แล้วมันก็ต้องใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะใส่ไว้4ใบเพื่อ สำรองนะครับในการเล่น ต่อไปเป็นตัวของโซดา โซดาเนี่ย บางคนก็ไม่ใส่นะ บางคนที่พี่โอ๊ตเห็นก็ไม่ใส่นะครับ แต่ว่า พี่โอ๊ตมองว่า deck ปาซิฟิก้าเนี่ยใส่แล้วเก่งมาก เนื่องจากว่าพลังที่ขาดหายไปจากการเล่น จากการที่เราไปเล่น กิฟ2มันจะใช้ตัวเนี้ยแทนได้อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่ง skill ของมันเนี่ยบอกว่า continue ช่อง rear guard rear guard ทุกใบที่มีชื่อเหมือนกับ vanguard ก็คือฟาซิฟิก้านั่นเอง จะ ไม่รับผลจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง ก็คือโดนยิงไม่ได้แบบเลือกเป้า อย่างเช่น อีกฝ่ายเล่น Berserk เล่น Burnout เลือกเป้าในการยิง เล่น Blaster อะไรอย่างเงี้ยครับ จะยิงตัวของฟาซิฟิก้าไม่ได้ แต่ยิงมันก่อนได้นะต้องยิงตัวนี้ก่อนนะครับ และได้ boost ด้วยนั่นเองแปลว่าฟาซิฟิก้าเรา3ตัวสมมติเราลงข้างหลังหมดเลย มันจะ boost ได้นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องเอาฟาซิฟิก้าไปแถวหน้าเพื่อให้โดนตีแล้วนะครับ ตัวนี้นี่เก่งมากๆเลย ใส่ไว้เท่านี้ ต่อไปครับ ก็จะเป็นตัวของ อวันเน่ ก็จะใส่ไว้4ใบ ตัวนี้มี skill เมื่อลงสนามในช่อง van rear เมื่อลงสนามครับ หยิบฟาซิฟิก้าจากระดับโซน แล้วก็ใน damage zone ที่หงายหน้าอยู่นะเน้นนะครับที่หงายหน้านะครับ การ์ดคว่ำหน้าที่เป็นฟาซิฟิก้าหยิบไม่ได้นะครับ เพราะถือว่าไม่มีชื่อการ์ดนะ อย่างละไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือ ถ้าหยิบจาก damage zone นำการ์ดใบบนสุดของกองเข้า damage zone ในสภาพหงายหน้า ซึ่งการเอาเข้า damage zone ในสภาพหงายหน้าครั้งนี้จะไม่นับเป็นการ damage check นะครับ แปลว่าผลของ trigger จะไม่ทำงานนะครับผม เป็นตัวเอาไว้หยิบฟาซิฟิก้าเวลาเราเอาฟาซิฟิก้าขึ้นไปข้างหน้า แล้วมันโดนตีตาย แต่พี่โอ๊ตไม่เน้นท่านั้น พี่โอ๊ตไม่เน้นว่า ให้ฟาซิฟิก้ามันตาย แต่ว่าพี่โอ๊ตจะเน้นว่าฟาซิฟิก้ามันตก dam แล้วค่อยเอาตัวนี้หยิบแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนเรื่องลง drop zone อะไรเงี้ย อาจจะเป็นบางกรณีที่เราใช้คู่กับตัวบางตัวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวของเฟตต้า 4 ใบนะครับเฟนต้ามี skill บอกว่าออกช่อง rear เมื่อลงสนาม ทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบจั่ว1ใบ จากนั้น counter blast 1หยิบ top bottom ฟาซิฟิก้าจากใน drop zone ขึ้นมือนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ คือเรามีตัวเก็บ drop อย่างตัวเก็บฟาซิฟิก้าจากใน drop zone ถึง2ใบนะครับ ก็มีเจ้านี่กับเจ้านี่นะครับผม ซึ่งวิธีการเล่นจริงๆเนี่ยที่พี่โอ๊ตชอบเลยนะ บางทีอ่ะเราไม่อยากเสีย counter blast ตรงเนี้ย รวมถึงฟาซิฟิก้ามันหงายอยู่ใน damage zone ใบเดียวใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการเอาขึ้นมือ เราอาจจะ ride เป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ลงตัวนี้ทิ้งฟาซิฟิก้าจากในมือเนี่ยลง drop zone แล้วเราก็จั่วหนึ่งฟรีๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลงตัวนี้ แล้วเราก็หยิบฟาซิฟิก้าจากที่อยู่ใน damage zone เนี้ยขึ้นมือ แล้วก็ใน drop ขึ้นมืออีกใบหนึ่ง เอาไว้ ได้เพื่อคือเราได้ฟาซิฟิก้าจาก damage zone ฟรีๆรวมถึงเราได้จั่วหนึ่งฟรีๆจากตัวนี้ เพราะว่าเราไม่เสียฟาซิฟิก้าใน drop zone ไปเลย ถามว่ามือเราเท่าเดิมไหมอาจจะเท่าเดิมครับ เพราะว่าเราลงบอร์ดไป2ตัว เราเสียมือ2ใบ แต่เราได้บอร์ดตี2ตัว รวมถึงหน้า van ที่เป็นตัวตีด้วย เราจะได้แห่3เลนนะครับผม ซึ่งพี่มองว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับ combo นี้นะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวของ เมโทเร ตัวนี้เป็นหัว common ครับ มี skill บอกว่าเมื่อการ์ดไปว่าจากการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตีที่ช่อง rear guard counter blast 1นำการ์ดใบนี้เข้า soul จั่ว1เลือก unit 1ใบบวก5,000นะครับผม ตัวนี้มีข้อเสียอย่างเดียวนะคือมันยืน 9,000นะครับ เวลายืน van มันจะเหนื่อยๆหน่อย แต่ก็ไม่แย่นะ แล้วรวมถึงเวลาเล่นจริงเนี่ยเกรด2อ่ะบางทีเราใส่เยอะมันก็ ตัวไหนก็ได้ครับ ride van ถามว่า ตัวนี้มันดียังไง ในเมื่อเราบอกว่าใช้ counter blast เยอะ ก็เราเอา counter blast มาใช้ตัวนี้นี่แหละนะครับผมฟาซิฟิก้าเนี่ยถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยสมมติว่ามันเป็นเกมยื้อ soul มันจะหมด <laughs> soul มันจะหมดจริงๆนะครับ คือ soul มันหายมากเลยนะครับ เพราะว่าสมมติว่าเราเริ่มหลังเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ย เวลาขึ้นเกรด3อะ soul เราจะเหลือแค่2ใบใช่2ใบเหลือแค่1 2นะครับผม ซึ่งเราจะเล่นได้แค่2 turn เท่านั้นเอง แต่ตัวนี้จะเพิ่ม soul ให้ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของมินเนะใส่ไว้2ใบนะ เป็นตัวเก่านะ ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ counter blast 1ทิ้ง counter blast 1เมื่อลงสนามนะจั่ว2แล้วก็นำมือ1ใบกลับเข้าใต้กองแล้วสับนะครับ แต่ว่าถ้าในสนามเราอ่ะไม่มีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ vanguard อ่ะจะต้องเอากลับ3ใบแทน ซึ่งเรามีอยู่แล้วเพราะเรามีฟาซิฟิก้าไง ก็เลยใส่ไว้2ใบ คือจริงๆคนนี้เราใส่เยอะก็ได้นะ เราใส่4ก็ได้ แต่ว่าพี่มองว่าใส่แค่2ก็พอ เพราะว่า counter blast เนี่ยเราก็ใช้เสิร์ฟฟาซิฟิก้าจะเป็นส่วนใหญ่เนาะไอ้การจั่วเนี่ยพี่แค่มองว่าจั่วเพื่อ เอาตัวที่ไม่ได้ใช้เข้ากองเฉยๆครับ อยากจะรีกองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ถามว่าเกรด2เพื่อใส่เท่านี้แล้วเลเซลเต้ไปไหนไม่ยอมใส่นะครับ เพราะว่าพี่มองว่า deck ฟาซิฟิก้าเนี่ยใส่เลเซลเต้อะมันไม่คุ้มเพราะว่า ในสนามเราอะครับ มันจะเต็มตลอดเวลาเวลาเล่น รวมถึงเวลาเราลงตัว search ลงตัวจั่ว เราลงตัวนี้เอาไว้เข้า soul หรือถ้าเอาตัวนี้ออกแล้วบอกว่าใส่เลโซลเต้เพื่อเปิดหัวกองเอาเข้า soul แล้วถ้าหัวกองเราเป็น trigger ล่ะครับ หัวกองเราเป็นฟาซิฟิก้าล่ะครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเปิดมาหัวกองเราเป็นตัวที่เอาไว้เล่นนะครับ เราต้องฝืนเอาเข้า soul เหรอครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะเอาตัวนี้มาเล่น เพราะว่ามันจะได้จั่วด้วย ข้อดีคือมันได้จั่วได้อะไรก็ได้ แล้วก็ใช้มิเนะจั่วเพิ่มนะครับผม ส่วนเรื่อง soul ก็จะไม่เสียว่าตัวนี้เนาะ เรื่องมือก็จะไม่เสียเพราะมิเนะ รวมถึงบอร์ดที่เราเล่นเราเต็มสนามตลอดเวลาเลซาโรเต้ก็จะไม่ผ่านกองเราทิ้งหนึ่งใบนะครับผม ก็จะใส่ไว้เท่านี้นั่นเองนะครับ 13 ใบ ต่อไปเกรด 3 ครับ เกรด 3 ก็เราเล่นฟาซิฟิก้าเนาะ ก็ใส่ไปเลย Top Idol ฟาซิฟิก้า4ตัวนะครับผม ตัวนี้มี skill ในช่อง vanguard active ครับผม soul blast 1เกิดผลความสามารถตามการ์ดที่ติดชื่อ Top Idol ฟาซิฟิก้าในสนามของคุณนะครับ ในช่อง rear guard อ๋อขออภัยครับ มันต้องติดแค่ฟาซิฟิก้านั่นเอง ติดแค่ฟาซิฟิก้าก็พอนะครับในสนาม มี1ใบหรือมากกว่าครับ บวก10,000บวก1ได้ มี2ใบหรือมากกว่าครับ ได้2 Imaginary Gift Force นะครับ มี3ใบหรือมากกว่าครับ จนจบ turn ถ้าอีกฝ่ายจะป้องกันการ์ดจากในมือ ขอป้องกันพร้อมกันจากมือ3ใบหรือมากกว่า ไม่งั้นจะการ์ดไม่ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะ ถ้าเรามีครบ3ตัวนะครับผม แต่ถามว่าทำยากไหม ก็ใน deck อะมันมีฟาซิฟิก้าแค่4ตัวถูกต้องไหมเราเอามา ride van ตัวหนึ่ง แล้วต้องลง rear ให้ครบ3ตัวแปลว่า ถ้าเราเล่นถ้าขอ3ใบครบอะแม้ว่าฟาซิฟิก้าเราจะหมดกองแล้วนะครับผม แล้วเราก็มีแค่นี้ด้วยนะครับสำหรับฟาซิฟิก้านะ ไม่มีตัวเปลี่ยนชื่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวรองอย่างอุซูล่านะครับ อุซูล่าบอกว่า auto ในช่อง van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1 search ฟาซิฟิก้าจากใน drop zone หรือจากในกองการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะครับ ถ้าเอาจากกองการ์ดให้สับกอง เป็นตัวรองที่ดีมาก ก็จะใส่ไว้4ใบนะครับผมใส่แค่นี้นะครับ deck นี้ใส่แค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นกิฟต์ครับ กิฟต์เนี่ยพี่ว่าจะใส่กิฟต์1ไว้เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ Quick Shield นะครับ ส่วนกิฟต์2ทำไมยังไม่ใส่ อ๋อ เพราะว่าพี่โอรู้สึกว่า deck เนี้ยใช้กิฟต์1ดีกว่า แต่ถ้าเราต้องการที่จะเล่น force 2จริงๆ หรือเราเห็นว่าต้นเกมเราแห่3เลนแล้วอีกฝ่าย dam ไหลไป3-4 dam แล้วเราอยากจะเล่น force 2ก็ได้ ซึ่งเวลาการแข่งขันจริงๆอ่ะพี่โอแนะนำให้ใส่กิฟต์1อ่ะไว้มากกว่า10ใบ ติดไว้เลยนะ ติดไว้เลยนะ กิฟต์2ก็มากกว่า10ใบเหมือนกัน เพื่อที่จะป้องกันการไม่มีกิฟต์ในการเล่นของปาซิฟิก้าในลักษณะเกมยื้อนะครับผม ซึ่งถ้าเราเล่นเกมยื้อแนะนำให้เล่น force 1ถ้าเกมเร็วเล่น force 2นะครับผมยังไงทุกคนลองปรับไปเล่นดูก็ได้นะครับ ไปเรามาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผมพี่ก็ขออนุญาตเซตมือนะครับ ไว้บางส่วนนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเล่นและการอธิบายนะครับผม deck นี้นะครับ ถ้าเรามือเป็นแบบนี้พี่โอแนะนำให้เราเริ่มหลังนะครับผมเริ่มหลังจะดีกว่านะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเราเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับ deck เราสามารถเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้นะครับ แต่พี่โอแนะนำให้เราเริ่มหลังนะอ่ะสมมติเราเริ่มหลังอีกฝ่ายไหลจบเรียบร้อยจบ turn มา turn รถจุดหนึ่ง เราก็จะ ride ไปคนนี้ เราก็ใช้ skill ตัวเริ่มจั่ว1ใบ แล้วก็ได้รับ Quick Shield 1ใบขึ้นมือนะครับผม จากนั้นอย่างที่เวียดบอกครับมันทั้งสองฝ่ายเป็นเกรด1 soul blast 1ครับ เปิด7แล้วก็หาฟาซิฟิก้าหรืออูซูล่านี่เราเปิดอูซูล่าเจอแล้ว โอ้ย7นะครับผมเราเจอทั้งคู่เลยนะครับ เราก็หยิบออกมาทั้ง2ตัวเลย เอาขึ้นมือได้ฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็สับกอง จึ๊บ จึ๊บ ทีนี้เราก็ตีเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตีแล้วก็ได้เช็ค ชิงเป็นอูซูล่าอีกใบนะครับผม ทีนี้อีกฝ่ายยิงแกสองเขาตีเราเราก็ปล่อยครับ ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการเรารับ dam อย่างเดียวนะครับฟอซิฟิก้านะ ถ้าไม่แห่สมมติแห่ไปเราการหน่อยก็ได้ การสัก เอาสอง quick shield ไปก็เลย แล้วก็เริ่ม turn จั่ว1ครับ ride เกรด2ครับ ก็เรามีเกรด2ให้เราอยู่2ตัวเนาะ อ๋อมี3เลย ก็แนะนำให้ ride เป็นคนนี้นะครับผม ทีนี้เราต้องสังเกตมือเราครับ ระหว่างการเล่น ถ้ามือเราสามารถหาฟาซิฟิก้าได้4ใบภายใน turn เกรด3ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องเปิดเพิ่ม แต่ถ้ายังหาไม่ได้ เราควรที่จะฟาร์มหรือการจั่วเพิ่ม ที่จะเอาไว้หาฟาซิฟิก้านั่นเอง รวมถึงเราสามารถที่จะถ้าสมมติว่าเกรด3มันเต็มมือเนี่ย อย่างเช่นที่ว่าตอนนี้เกรด3เต็มมือ เรามีคนนี้อยู่เราเลือกคนนี้ก็ได้นะครับผม อย่างเช่นอย่างนี้ ถ้าเราต้องการจะใช้จั่วของฟาซิฟิก้า จั่วแล้วขุดฟาซิฟิก้าเนี่ย ก็คือทิ้งฟาซิลงไปได้เลย แล้วก็ blast เอาขึ้นมือ ก็จะได้มือฟรี1ใบ แต่ว่า ในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่อยากใช้ counter blast พี่โอแนะนำให้เราทิ้งใบนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นพี่โอเล่น พี่โอจะไม่ลงไปเลย เพราะว่าพี่โอกลัวอีกฝ่ายกัก dam นะครับ ก็จะเอา van ตีเลย แล้วก็ได้เช็ค ไม่มีอะไร แล้วก็รับ dam จากฝ่ายตรงข้ามครับ เพราะว่าอีกฝ่ายขึ้นเกียร์3มาจะแรงหน่อยดีตกขี้ๆด้วย แล้วเรากาดไปครับ ทีนี้ turn ขึ้นเกียร์3ครับ เราเห็นแล้วครับว่ามือเราเนี่ยสามารถมีฟาซิฟิก้าครบ4ใบได้ เราก็ ride ฟาซิฟิก้าเลย พี่โอก็จะเล่นเป็น force 1นั่นเองนะครับผม จากนั้นครับ ตั้งบอร์ดยังไงก็ได้ ให้มีฟาซิฟิก้าครบ3ตัว เราก็ตั้งเลยครับ อุซูล่าครับ จาก counter blast ครับ จึ๊บ แล้วก็ค้นหาฟาซิฟิก้าขึ้นมือ แล้วก็สับกองครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมือมาอีกตัว แล้วก็อุซูล่าอีกใบครับ แล้ว counter blast 1ครับ แล้วก็ search ฟาซิฟิก้าอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ทีนี้มือเราจะมีฟาซิฟิก้าครบ3ตัวแล้ว ถูกต้องไหมครับ นี่ เราก็ลงไปเลยครับ3ตัว พี่ว่าจะเน้นลงแถวหลังนะครับ เพราะว่าป้องกันการโดนโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และเจ้านี่ครับที่พี่ยศบอกไว้ เราสามารถที่จะลงไปได้เลยนะครับ ถ้าเรา คิดว่าไหวนะ ซึ่งพี่ยศก็มองว่ายังไหวนะครับ ก็ลงไปเลย อาจจะเสียบอร์ดหน่อยนิดนึงแต่ว่าปาซิฟิก้าตัวนี้เรา boost ได้นะครับผมถ้าเราจะ protect ตัวนี้เราก็เอาขึ้นหน้าไป แล้วปาซิฟิก้าไปตีก็ได้แล้ว turn ต่อไปเห็นมือเราไหมครับมือเราสามารถหยิบปาซิฟิก้าในหลุมได้ก็แล้วแต่ว่าเจอ deck อะไรถ้าเจอนารุคามินะให้สลับอย่างนี้เลยนะห้ามเลยนะ ห้ามเอาแบบว่าปาซิฟิก้าขึ้นมาข้างหน้าเลยนะ อ่ะแล้วก็ใช้ soul blast ของปาซิฟิก้าครับได้2 gift ใบบวกหมื่นบวกได้ซึ่งการวาง gift เนี่ยพี่โอ๊ตจะวางเป็นให้ข้างนี้2ข้างเลย ให้ข้างนี้2ใบเลยแล้ว van ไม่ต้องให้เพราะว่า van เราออก 36,000แล้วไง เนี่ย 13,000 13,000 26,000บวก11,000ได้ 36,000แล้วข้างนี้ 36,000เท่ากันข้างนี้ 41,000มันจะได้พลังพอๆกันหมดเลยนะครับผมแล้ว turn หน้าเราค่อยเอา gift ให้ van แล้วก็ gift ให้ข้างนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องเป็นยังไง สมมุติว่าเราต้องการ protect ข้างนี้เราก็สลับ ให้มันไม่โดนตีแต่พี่โอ๊ตไม่สนใจหรอกให้มันตายไปก็ได้ครับ แล้วก็เอา van ตี เช็ค3ใบ บอดบอดบอดนะครับผม แล้วข้างนี้ตี 36,000ข้างนี้ตี 41,000ซึ่งมั่นใจเลยการันตีเลยเข้าทุก wave แน่นอนนะครับผมถ้าตั้งฟอร์สแบบนี้ยังไงก็เข้านะครับ ต่อไปครับอีกฝ่ายคิดมั่น ได้จะตีเราแบบหนักๆเลยนะครับเราก็ปล่อยไปโอ้ได้ฮิวด้วย ไม่มีอะไรแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเป้าหมายนะครับในการโจมตีเราก็ป่าเลยครับการไปเต็มที่เลยฟาซิฟิก้านะครับถ้า quest ครบแล้วก็คือมี3ตัวนี้ครบแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็คือ เล่นไปเลยปาการได้เลยครับแต่ว่าตัวนี้กำแน่นๆนะครับจากพี่โอ๊ตจากที่พี่โอ๊ตลองมาแล้วกำไว้แน่นๆนะครับตัวนี้เทพ บอกเลยว่าเทพครับ ต่อไปขึ้น turn ไซแลนดอร์นะครับผม เราได้ตัวเพิ่ม การ boost ให้กับวาซิฟิก้ามาแล้ว ซึ่งเราก็จะเล่นนะครับ turn นี้เราก็ยังจะคงเล่นอยู่ ซึ่งเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามี soul แค่ใบเดียวถ้าเราเล่น turn นี้ไปปุ๊บ turn หน้าเราจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝืนครับ ที่จะเล่นแบบนี้ แล้วกด van soul blast แล้วได้มาอีก2 gift ก็อันนี้จะให้ van อันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อกดดันนะแล้วให้ข้างนี้ เล่นก็เอา van ตีเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็น 46,000แล้ว3ได้ดอโจหนึ่งพลังข้างนี้ก็ได้พลังข้างนี้ก็ได้นะครับ คิ ก็ให้สักคนหนึ่ง ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นสมมติว่าให้อย่างละข้างนะครับ จะเป็น 22,000 32,000 42,000 52,000ตี vanguard แล้วก็จบ battle counter blast เอาเข้า soul ทีนี้เรามี soul เพิ่มแล้วโจหนึ่งใบ จั่วปุ๊บ แล้วก็บอกคนนี้ 5,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 21,000 26,000ถึงที่ 36,000 46,000 56,000ตี vanguard มันก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งมือเราเนี่ยถามว่าการ์ดได้ไหม ในกรณีนี้เนี่ยพี่มองว่ากัดได้ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะเสียมือ turn ละ โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ แล้วเรากดดันไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ปาซิฟิก้านะครับก็มีวิธีการเล่นคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับผม โดยส่วนใหญ่ deck นี้นะครับพี่มองว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือไม่ค่อยได้เล่นกันเพราะมองว่ามันทำยากนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดlike กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผม deck profile คลิปหน้าจะเป็น deck อะไร ติดตามพวกเราไว้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย